เดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาเบิ่งการเปิดงานกันแน่นะคะ ที่อุบลราชธานีค่ะ เพิ่นได้เปิดงานแสดงและก็จำหน่ายสินค้านะคะ มีการจัดเจรจาเรื่องของธุรกิจการค้า Business นะคะ Matching นะคะ เชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านนำนะคะ คุณผู้ชมคะ ในชื่องานที่ว่าอุบลราชธานี Border Trade Fair 2024 นั่นเองค่ะ โดยนายสมเพชร สร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ก็เป็นประธานเปิดงานการจัดงานแสดงและก็จำหน่ายสินค้า เจรจาธุรกิจการค้า Business Matching เชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้าน อุบลราชธานี Border Trade Fair 2024 เพื่อส่งเสริมและก็ขยายช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิต ผู้ประกอบการของจังหวัด ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์ และก็เครือข่ายความร่วมมือด้านการค้าการลงทุน ระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 สิงหาคม ไปจนฮอดวันที่ 1 กันยายน 2567 มีการจัดแสดงและก็จำหน่ายสินค้ารวมกว่า 60 คูหา ก็แบ่งเป็นผู้ประกอบการของจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 52 คูหา ผู้ประกอบการของประเทศจาก สปป.ลาว 7 ราย และก็การเจรจาธุรกิจการค้าระหว่างผู้ประกอบการของจังหวัดอุบลราชธานี กับผู้ประกอบการนักธุรกิจผู้นำเข้าส่งออกจากแขวงจำปาสัก แขวงสาละวันของ สปป.ลาว มากกว่า 50 ราย โดยได้รับความร่วมมือจากหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี สภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุบลราชธานี แผนกอุตสาหกรรมและกะการค้า สภาอุตสาหกรรมและกะการค้า แขวงจำปาสัก และกะแขวงสาละวัน สปป.ลาว และกะผู้ประกอบการจากกัมพูชา ที่ได้ดำเนินการคัดเลือกผู้ประกอบการเข้าร่วมออกบูธจำหน่ายสินค้า และกะเจรจาธุรกิจการค้านั่นเองค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศภายในงานในมื้อเปิดงานนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมคะ กะไปเบิ่งกันได้เนาะ เพื่อเจอว่าในงานนี้เป็นช่องทางที่จะเฮ็ดธุรกิจต่อไปนั่นเองค่ะ